สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้าอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้ทำสวนนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวฝนจะตกนะคะ ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ก็เลย อยากจะพาชมสวนนะคะ ก่อนที่ฝนจะลงหนักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดอกไม้บานเยอะมากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเน้นที่กุหลาบนะคะ เพราะว่ามีทั้งตูมแล้วก็บานมาหลายวันแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวไปเดินดูในสวนกันเลยนะคะ เริ่มจากสวนหน้าโรงจอดรถนะคะ ก็จะมีบิชอปนะคะที่กำลังบานนะคะ วันนี้จะเน้นแต่กุหลาบที่บานนะคะ ที่แบบไม่บานโรยไปแล้วเราจะไม่เราจะไม่เดินดูนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้สวย นี่ค่ะ บิชอปสวยแล้วก็หอมมากเลยนะคะ มีอยู่สี่ช่อเรียงกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นแคลมาแตงนะคะะเวลาออกเป็นช่อจะสวยมากๆเลยนะคะ ะตอนนี้เราเพิ่งตัดแต่งไปค่ะ ก็จะสั้นนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะโรยละ แล้วก็มี ช่อนี้ช่อหนึ่ง แล้วก็มีอับราฮัมดาร์บี้ที่เพิ่งปลูกไปค่ะ ฝั่งนี้เป็นสวนหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีโรบนะคะ โรบนี้โตเร็วมากเลยค่ะ เลื้อยลงดินไปเมื่อเดือนธันวาเองนะคะ ก็ประมาณสองเดือนกว่าเนาะ ถ้าได้ลงดินก็จะเร็วแบบนี้นะคะ โรบหน้าบ้านมีสองต้นนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่สูงแบบจะครึ่งตะแกรงแล้วนะคะ ด้านล่างก็มีดอกไม้หลายๆอย่างเลยนะคะ ก็มีแบบบลูซาเวีย ตอนนี้ก็บานเยอะเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะเป็นสวนรอบบ่อปลานะคะ ก็ต้นนี้นะคะมีต้นหนึ่งยังอยู่ในกระถางอยู่เลยค่ะ ชื่อว่า The Wedgwood Rose นะคะ ซึ่งเราว่าเราจะลงที่ไหนสักที่นะคะ ดอกสวยดีค่ะ หอมด้วยนะคะ ก็ยังไม่รู้จะลงตรงไหนก็เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเข้ามาในนี้นะคะก็จะมีเกรซนะคะที่ปลูกไว้นะคะ ดอกดกมากๆเลยค่ะ มีดอกบานแล้วก็ร่วงไปบ้างแล้วนะคะ กลีบเขาแน่นมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ดอกตูมเต็มเลย มุมนี้เป็นมุมของบิชอปนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาก็จะสีชมพูหวานๆนะคะ ดกมากเลยนะคะ อันนี้ต้นเดียวนะคะ ก็ยังมีตุมๆอยู่นะคะ เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ช่อนี้ ต้นเขาอายุเยอะแล้วนะคะ ก็เลยออกเยอะหน่อย มุมนี้คือดอกจะหันหน้าไปหาแดดไปทางโน้นหมดเลยนะคะ แล้วก็เดินมาด้านด้านข้างนะคะ จะเป็นโชเอมนะคะ เราถ่ายไม่ถึงนะคะ แล้วก็จะมีมงเกอร์นะคะ สูงมากก็คือเรายังไม่ได้จับเขาแบบ นอนแนวนอนนะคะ ดอกก็เลยจะอยู่ตรงยอดนะคะ เดินเข้ามาในระเบียงนะคะ ก็จะมีต้นอ่าต้นนี้อเล็กซานดรีนะคะ เพิ่งจะโรยไปนะคะ ดอกนี้นะคะอ่าบานเมื่อวานนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Ocean Mikado นะคะ เป็น Tree Rose นะคะ เพิ่งจะโรยเหมือนกัน ต้นนี้ไม่ใช่กุหลาบนะคะ แต่สวยมากค่ะ Streptocarpus นะคะ ต้นนี้แอนโบลีนค่ะ เราเพิ่งจะเอามาลงกระถางไว้ตรงนี้นะคะ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็ลิดใบออกหมดเลยนะคะ ตอนนี้บานใกล้จะครบละ มาฝั่งนี้เป็น Ocean Mikado อีกต้นหนึ่งนะคะ มีสามต้นนะคะ ตรงนี้ บานนานมากๆนะคะ ช่อนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ช่อนี้ค่ะ แล้วก็มีดอกอที่กำลังจะบานนะคะ ฝั่งนี้ก็กำลังจะบานเหมือนกันค่ะ ปลูกไว้สามต้นนะคะ ก็ผลัดกันออกดอกนะคะ เดินมาฝั่งนี้จะเป็นโอ๊บนะคะ กุหลาบญี่ปุ่นหอมมากๆ สีสวยด้วยค่ะ ต้นนี้เป็น The Poet's Wife นะคะ สีเหลือง หอมมากๆ ตอนนี้ยังไม่บาน หน้าโรงจอดรถก็มีต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีอีกต้นหนึ่งค่ะ ชื่อต้นเบียทริสนะคะ เรายังไม่ได้ปลูกนะคะ แต่เราลองวางไว้ก่อนว่าเราอยากได้สีเหลืองอีกนิดนึงนะคะ ก็ทรงเขาสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกุหลาบเจ้าสาวนะคะ ใหญ่ด้วยค่ะเทียบกับมือ เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นสวนกุหลาบนะคะ ด้านล่างเพิ่งจะโรยไปเยอะนะคะฝั่งนี้จะยังไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวเราพาดูจากด้านบน เพราะว่า ตรงตะแกรงห้าตัวนี้คือตูมเยอะมาก แล้วก็เริ่มทยอยบานแล้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นเบียงเวอนูนะคะ ยังไม่ยังไม่บานนะคะ แต่มีแค่ช่อนะคะ ต้นนี้บิชอปค่ะ บิชอป ช่วงนี้เป็นหน้าบิชอปหรือเปล่า <laughs> บานทุกต้นในบ้านเลยค่ะ นี่เป็นดอกตูมเต็มเลยนะคะ แล้วก็ช่อแดงๆก็มีนะคะ ส่วนที่บานก็จะอยู่ตรงนี้ เมื่อเช้าเรารดน้ำสปริงเกอร์ไปนะคะ ก็เลยดอกจะเปียกนิดนึง เราชอบรดสปริงเกอร์ตรงนี้เพราะว่ามันจะช่วยล้าง พวกแมลงพวกเพลี้ยด้วยนะคะ นี่น้องโรบนะคะ สวยมาก นี่คือบานวันที่สองนะคะ พรุ่งนี้คือวันที่สาม ปกติวันที่สามจะสวย เพราะวันที่สามอ่ะจะจะบานแบบนี้ค่ะ แบบช่อเนี้ย จะเห็นกลีบเขาชัด เหมือนตัวนี้ อ่า โรบตูมเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็ใช่หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยมาก แต่ที่เด่นดกตลอดเวลาคือคอนสแตนต์นะคะ นี่ค่ะ ช่อมีช่อดอกตูมเล็กๆนะคะ ที่บ้านแล้วก็มีนะคะ ตอนนี้ตัวนี้บานละ ตัวนี้บานวันที่สองเหมือนกันค่ะ บานวันแรกเขาจะเป็นทรงถ้วยนิดนึง เนี่ยค่ะ ตูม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 หมดเลย เต็มเลยค่ะ แต่เสียดายกลัวกลัวพายุเข้าแบบกลัวดอกหัก กลัวดอกเสียหายเหมือนกัน แต่ก็ธรรมชาตินะคะ เราก็ต้องปล่อยไป ตอนแรกกะว่าเอ๊ะจะตัดดอกแบบไปปักแจกันดีไหม แต่ก็อยากให้เขาสวยฟูๆเยอะๆในสวน นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งที่ฟู แต่เดี๋ยวถ้าโดนฝนก็คือจะเหี่ยวมากคือต้นนี้นะคะ พยับหมอก สีฟ้าสวยมาก ในกล้องอาจจะออกม่วงๆนะคะ แต่ว่าจริงๆเขาสีฟ้านะคะ ถ้ามองด้วยตาเปล่า นี่ค่ะ สวยมากๆ ข้างล่างรกนะคะ เดี๋ยวเราเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราพาลงไปดูตอนนี้มันรกมาก ลงไปก็มีแต่วัชพืช นี่ค่ะ พยับหมอก กลีบสวยมากๆ ข้างล่างมีจูเลียตบานต้นหนึ่งนะคะ ดอกตูมก็มีค่ะ อันนี้สวนหน้าแปลงผักนะคะ ก็มีมาโซระนะคะ ที่เพิ่งจะทยอยบานนะคะอดอกนี้โรยแล้วค่ะ ก็เมื่อวานสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โรยหมดแล้ว ก็จะมีดอกที่กำลังจะบานอยู่นะคะ สีเขาสวยมากๆเลย ฝั่งนี้อับราฮัมดาบี้ยังไม่ยังไม่บาน หรือบานแล้ว บานมาแบบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าต้นเล็กนะคะ อยู่ในซุ้มใหม่นะคะวาบีน่าก็สวยค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เดินชมดอกไม้บ้างนะคะก่อนหน้านี้ก็มีแต่ปลูกเยอะไปนะคะ ก็อยากจะพักผ่อนบ้างนะคะ เมื่อวานก็ถอนวัชพืชนะคะ วันนี้ก็คงจะไม่ได้เข้าสวนนะคะ ก็เลยอยากจะพาเดินชมดอกไม้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวฝนก็จะตกด้วยนะคะ ก็เลยจะต้องแบบเก็บภาพไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่พายุจะเข้านะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ